ได้ พี่จะรอนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า จับปลาพวกนี้ขึ้นมาให้หมดเลยนะ อืม องค์หญิงสาม ท่านจับปลาตัวนี้มากขนาดนี้ไปทำไมกัน ข้าเคยอ่านเจอเคล็ดวิชาลับของปลาฟินิกซ์ในหนังสือโบราณมาเนี่ย เป็นวิธีที่ใช้ซ่อมตราประทับหยก เจ้านี่จริงใจกับองค์รัชทายาทจริงๆนะ แต่ว่าตั้งแต่ที่พระสนมหมิงตั้งครรภ์ ฮองเฮาก็ทรงอารมณ์ไม่ดี ท่านไปให้น้อยลงจะดีกว่านะ จะได้ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ เช่นนั้นข้าก็ไม่ควรทิ้งท่านพี่ไว้คนเดียว ปล่อยให้เขาต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันที่มหาศาลขนาดนั้นเลย ฉันไม่สามารถทิ้งคนที่สำคัญสำหรับฉันไปได้หรอกนะ อืม กู้หลวน นี่แกกล้าดียังไง เจ้าแอบไปจับผ้าไหมเม็ดทิพย์ที่เสด็จพ่อชอบมา เธอโผล่มาจากไหนกัน ข้าจะไปทูลเสด็จพ่อให้ท่านพ่อทรงลงโทษเจ้า <laughs> เป็นไง กลัวขึ้นมาใช่ไหมล่ะ ถ้าเธอกลัว พวกเราจะมาเจรจาเงื่อนไขกัน แค่เธอส่งตัวลู่หยานเหลียงมาให้กับฉัน เธอไปฟ้องเถอะ ถ้าเธอไม่ไปก็เป็นหมาน้อยมีอะไรให้กลัว เจ้า เจ้าไม่กลัวเสด็จพ่อลงโทษเจ้าหรือยังไง จับปลาเสร็จแล้วล่ะ จับเสร็จแล้วแล้วก็กลับกันเถอะ เพคะองค์หญิงสาม นี่ เดี๋ยวก่อนกู้หลวน จะรีบไปไหนนะ่ะ อะ อะ เอ๊ะ ขอ ขอบคุณ อืม โชคดีที่องค์หญิงสองไม่เป็นอะไร ไม่อย่างนั้นคงต้องตามรังควานองค์หญิงสามอีกแน่ สัญลักษณ์บนหัวของลู่ยานเหลียงมันยังไงกันแน่นะ เขาคงไม่ได้หวั่นไหวและคิดจะย้ายไปอยู่กับกู้เสี่ยวหรอกนะ ไม่ได้เด็ดขาด เมื่อสิบปีก่อน แม่ทัพลูกก็เคยเอาหน้ากากแบบนี้มาหาข้า บอกว่านี่คือวิชาลับแปลงโฉมของวังหลวงเป่ยจี ต้องระวังตัวให้มาก หรือว่าตอนนั้นแม่ทัพลู่ไม่ได้โกหกข้ากันแน่ แต่ทำไมในครั้งนี้ต้องพุ่งเป้ามาที่พระสนมหมิง กับลู่หยานเหลียงด้วยล่ะ น่าแปลกใจจริงๆ เข้ามา ไปบอกลู่หยานเหลียงให้มาพบข้า ขอรับ เห็นชัดอยู่ ว่าข้าเรียกใครบางคน มาได้ไงเนี่ยอิงอิง คุณชายลู่ ฝ่าบาทส่งข่าวมาว่าเจ้าไปพบที่ห้องหนังสือ เอ๊ะ ถ้างั้น ฉันไปด้วยคนนะคะ ข้าด้วย เออ ฮ่องเต้ต้องการพบคุณชายลู่เป็นการส่วนตัวนะ ขอร้องแล้วนะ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  ช่างเถอะช่างเถอะ ข้าไม่กล้ามีเรื่องกับหัวหน้าตระกูลหรอก แต่ว่าฝ่าบาทก็ไม่ได้สั่งไม่ให้องค์หญิงทั้งสองไปนี่นะ ลู่หยานเหลียงเป็นของฉันต่างหากล่ะ คิดจะขุดหลุมกำแพงของฉันฝันไปเถอะ เสด็จพ่อไหมคะ กุ้ยหวินเก็บปลาทองที่ท่านชอบมากที่สุดไปหมดแล้วล่ะ เสด็จพ่อ ถ้าเห็นว่าข้างนอกอากาศร้อนมาก ท่านไม่ค่อยอยากที่จะกินอาหาร ข้าจึงอยากที่จะทำปลาให้ท่านกินสักสองสามอย่าง ปลาพวกนั้นน่ะเป็นของบรรณาการจากแคว้นหนานหลี ตลอดชีวิตที่อยู่บนบึงแห่งนี้ ข้าได้กินดอกบัวและสมุนไพรจนเติบโตขึ้น ร่างกายมีกลิ่นหอมของดอกไม้และไม่มีปลาเป็นอาหารที่หายากของปลา เจ้าบอกว่าถ้ากินแล้วจะกินได้อย่างนั้นเหรอ อืม ช่างเถอะ ปลากระต่ายไปสักสองสามตัว ต่อไปก็ขออีกชุดจากแคว้นหนานหลีก็แล้วกัน พวกเจ้าสองคนออกไปก่อน ฮะ ทท่านพ่อลำเอียง ข้าไม่ยอมหรอกนะ แต่ก่อน เจ้าไม่เคยทำแบบนี้กับข้าเลย เสด็จพ่อดูขนมที่ข้าจับมาสิ อะ อยู่เออ ที่รักของข้าไม่เป็นไรนะ <laughs> เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ลูกมีเรื่องสำคัญที่จะมาทูล ท่านยังจำอันนี้ได้ไหม นั่นอะไรเนี่ย ตอนนี้ฉันอายุสามขวบ คุณสัญญากับฉันด้วยตัวเองเลยนะ สนับสนุนให้ข้าเติบโตขึ้นตามความต้องการของตัวเอง ข้าจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับเสี่ยวเอ๋อ ต่อไปนี้ ที่รักไม่ต้องกังวลเรื่องงานมงคลสมรสของเสี่ยวเอ๋อเมื่อนางโตขึ้น อ๋อ นี่มันเรื่องอะไรกัน ข้าไม่เห็นจำได้เลย อืม จำไว้นะ จำไว้ ข้าความจำดีมาก ปีนี้ข้าอายุห้าปีแล้ว ข้าตัดสินใจแล้วล่ะ ข้าจะไปมั่นกับลู่หยานเหลียง